สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ส่งงานแล้วครับวันนี้ Ford Ranger 4 ประตูฮะ เดินทางไกลจากจันทบุรีฮะขอบคุณมากๆครับสำหรับลูกค้าท่านนี้ฮะ เดินทางไกลกันเลยทีเดียวนะครับ คันนี้จัดชุดใหญ่ชุดเต็ม Power Amp 4 ตัวฮะ เริ่มที่ลำโพงหน้ากระจังกันก่อนเลยนะครับ 8844 ฮะ ซ่อนไฟซ่อนไฟด้วยนะครับ โจ๊ะโจ๊ะกันไปฮะ โอเค คันนี้ เราทำกระบอกฟิวมีไฟด้วยนะครับ กระบอกฟิว1ออก2ฮะไฮลิงครับ1ออก1แอคดิซันฮะ เก็บสายเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกงูรัดด้วยท่อหดสวยงามนะครับ โอเค คันนี้มาดูฮะ เอาแอม4ตัวเป็นยังไงครับ ให้ดู power amp ฝั่งนี้ฮะ419นะทำหน้าที่ขับแผงประตู4บานเลยนะครับ ประตูหน้า864ฮะ เลือกหุ้มหนังเป็นสีดำล้วนเข้ากับภายในดูเรียบร้อยเรียบร้อยนะฮะ เลือกใช้ไฟสีไอซ์บลูฮะ ทั้ง4บานเลยนะครับ ส่วน power amp อีกตัวหนึ่งฝั่งโน้นขับลำโพงหน้ากระจังที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เครื่องเล่นเดิมปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band ฮะ เดี๋ยวมาดูแผงประตูหลัง 64 นะฮะ แผงประตูหลัง 64 ครับผม ตู้สล็อตพอร์ต 12 นิ้วนะฮะ ไม่สูงนั่งสบายฮะตัวนี้ฮะ ตู้เป็นไฟ RGB เปลี่ยนสีขับ 12 นิ้ว ตู้สล็อตพอร์ตฮะ Power ตัวที่ 3 นะครับ VR4 ขับแผงหลัง 864444 ฮะ เลือกใช้ไฟเป็นสี warm white นะฮะ ด้านหลัง สว่างไสวกันเลยทีเดียวฮะ เช่นเคยสำรองไฟด้วยค่ะ X 1ล้านไมโครฮะ 5,800.1 นะครับโทมาฮอคนะครับทำหน้าที่ขับลำโพง 12 นิ้วแม่เหล็ก 2 ก้อน 180 ฮะ เก็บงานเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าแล้วหน่อยฮะ อันนี้ตู้สล็อตพอร์ตโชว์รอบตัวนะฮะ เป็นดอกคว่ำนะครับ ข้อดีของดอกคว่ำพื้นแบบนี้นะฮะ ไม่สูงไม่สูงนั่งสบายฮะ ของเรามีสวิตช์ปิดเปิด power amp นะครับ อยู่ตรงนี้ นะฮะ ปิดเปิดชุดหน้านะครับ พร้อมกับปิดเปิดไฟในระบบนะฮะเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ฮะ ปิดไฟนะครับ ไฟถูกปิดไปหมดแล้วนะครับ บางคนถามว่าเอ๊ะปิดไฟได้ไหมเปิดไฟได้ไหมครับ ไฟต้องติดตลอดไหมไม่ใช่นะครับ ปิดเปิดไฟผ่านสวิตช์ตัวนี้ฮะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นชุดควบคุม power amp นะครับ ใครอยากได้งานสวยงามเข้ารูปนะครับ เน้นงานสวยเสียงดีแบบนี้ มาได้เลยนะครับ ทดสอบนะครับ เสียงทุกวันนะฮะ พร้อมกับ ทัก inbox ข้อความนะครับใน YouTube Studio รวมถึง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ ตัวตู้มีรีโมทควบคุมนะครับ สามารถเลือกสีนะครับ ตามความต้องการเลือก step การใช้งานนะครับ เร็ว slow แบบนี้นะครับ เปลี่ยนค่อยๆนะครับ มีทั้ง feed นะครับ มีทั้งแฟลชเลือกได้เลยนะครับ หรือ เลือกเบา แสงเพิ่มแสงได้ปิดเปิดผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับ ปิดฮะ เปิดฮะ สีเขียวนะฮะสีน้ำเงินเนี่ยฮะ เลือกได้เลยฮะตามความชอบใจนะ กดได้เลยนะครับ ฟังสบายสบายนะครับ ตัวกระบอกฟิวมีไฟปิดเปิดได้นะครับ เวลาเราเปิดฝาโปร่งไฟจะติดปิดฝาโปร่งไฟดับแบบนี้นะฮะ ไม่ต้องห่วงนะ เราทำระบบให้เรียบร้อยเลยนะครับ มาดูประตูฝั่งนี้ฮะ ยังคงวางใจเลือกใช้ VR Pro 4 Channel ฮะ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจ สอบถามมันเข้ามาได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะ ลาไปก่อนนะฮะ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ